ครับสี่ฤดูกาลของเกาหลีเนี่ยนะจะแบ่งเท่าๆกันเลยครับแบ่งเท่าๆกันเลยก็คือแบ่งปีนึงเนี่ยนะครับนะจะมีทั้งหมด4ฤดูฤดูละนะ3เดือนนะครับนะฤดูแรกที่เราจะพูดถึงก็คือฤดูพมนะครับพมเนี่ยจะหมายถึงฤดูใบไม้ผลินะครับใบไม้ผลิหรือช่วงที่ดอกไม้ใบไม้ผลิบานนั่นเองนะครับเราจะเรียกว่าพมนะครับพมนะฮะก็จะเริ่มนะครับที่ประมาณเดือนมีนาคมนะครับมีนาเมษาแล้วก็พฤษภาช่วงที่เป็นเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงเริ่มของฤดูกาลเพราะฉะนั้นเนี่ย จังหวัดที่เป็นจังหวัดแถบร้อนหน่อยนะครับนะเช่นจังหวัดทางตอนใต้ของประเทศเช่นเกาะเจจูหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มฤดูของใบไม้ผลิเนี่ยก่อนใครเขานะครับงั้นอย่างซากุระเวลาบานก็จะบานไล่จากใต้ขึ้นมาทางตอนบนนะครับนะบานที่เกาะเจจูก่อนงั้นเกาะเจจูก็จะเริ่มมีดอกไม้ใบไม้ผลิบานก่อนใครเขานะครับส่วนทางตอนเหนือที่อากาศหนาวเย็นกว่าเป็นภูเขาเยอะเนี่ยก็จะมีใบไม้ผลิบานช้ากว่านะครับช้ากว่านะ ถามว่าเดือนไหนสวยสุดนะครับถ้าในกรุงโซลนะช่วงที่ซากุระบานสวยที่สุดก็คือช่วงสงกรานต์ของเมืองไทยเราเนี่ยแหละนะตรงกับกลางเดือนเมษายนนะครับนะช่วงประมาณสัปดาห์ที่2ของเดือนเมษายนนะช่วงประมาณสักวันที่10กว่าๆเนี่ยนะจะเป็นช่วงที่ซากุระบานผลิบานสวยงามนะครับศัพท์แรกที่เราจะได้เรียนกันก็คือ꽃이 피다 꽃이 펴요นะอันนี้ก็จะหมายถึงดอกไม้ผลินะครับดอกไม้ผลิบานนะครับต่อมาครับ바람이 불다 바람이 불어요นะก็จะหมายถึงลมพัดนะครับลมพัดอีกตัวหนึ่งครับก็คือคำว่า 건조하다 건조해요นะครับตัวนี้ก็จะหมายถึงแห้งนะครับนะอากาศแห้งอากาศแห้งแล้งนั่นเองนะครับ